เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตังสุณาถะ สาธุกัง มนสีกโรถะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภควันโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทะวะทะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิ ยะถะ ภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพพะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถู สีหาวสันลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสา สุทธาวิปสันนะมะ นาวิลาภิยโย ปัญจสเตยตังวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตังวาพุทธัสสะศาสนังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสสานาทัสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอทาสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพพาพุทธาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตังวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวายักขากุมมากาปิลวัฏเวอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายักขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสาสหัสสายักขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ก็ไม่กินเฟรนช์ฟรายแล้วลูก กุมพิโรราชคาหิโกเวปุลัสถะนิเวสนางพิยโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตรัตโถปสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิทัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมภากุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปาปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหโวอินทนามาหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถัลละมานาอัฏฐังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายากุเกนทุเวเวนทุวิตูจวิตุโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโคอาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพะลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมพระรัสตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาตถะตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาพิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนะชมัชชปัตตาจิตังราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยะอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปังวหายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะ สมุททังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสังมาอสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมูจิสหสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตังวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง